สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจตุรพร ลังกาพิมพ์ อายุ หกสิบ ปี ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกรรม
ปัจจุบันข้าเจ้าก็ได้ ทำการเกษตรดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะเจ้า โดยเราจะทำการเกษตรแบบผสมผสาน มีทั้งบ่อปลา คือแหล่งน้ำ เลี้ยงปลาทุกชนิด ปลากินพืช ทุกอย่างเจ้า แล้วก็มีนา มีนาข้าวปลูกข้าวไว้บริโภค เหลือก็เอาไว้ ขาย แปรรูปขายนะเจ้า เป็นข้าวกล้อง และอันที่สามก็คือมีไม้ผลปลูกทั้งมะม่วงและลำไย เป็นไม้ผล เหลือนั้นก็เราก็จะปลูก ปลูกผักสวนครัว และด้านปศุสัตว์ก็เราจะเลี้ยงทั้งเป็ดทั้งไก่ เพราะว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยเราจะอาศัยไข่เนี่ยไว้บริโภคเป็นแหล่งโปรตีนที่หาง่ายที่สุด และก็ไม่ต้องออกไปซื้อตังนอกนะเจ้า แล้วปลูกผัก ปลูกผัก ปลูก ผักทุกชนิด หลากหลาย เพื่อ เอาไว้บริโภคในครัวเรือน เราจะเป็นการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และก็ขยายโอกาสให้คนในชุมชนของเราได้มาศึกษา คือเป็นแหล่งเรียนรู้ไปในตัวนะเจ้า แล้วเราก็จะมี ความคิดว่าจะส่งเสริมให้ชุมชนของเราเนี่ย ได้รณรงค์ มีการรณรงค์ปลูกผักสวนครัวทุกครัวเรือน เพราะว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์โรคระบาดวิกฤตโควิด สิบเก้า เราก็จะถ้าเราปลูกผักปลูกไม้เราอยู่ใน ครัวเรือนของเราเนี่ยเราก็จะลดอัตราการเสี่ยงในการนำเชื้อจากที่อื่นมามาสู่ชุมชนหรือในครัวเรือนของเรา เราไม่ต้องไปกาดละเรามีตลาดอยู่ในบ้านเนี่ยมีทั้ง แหล่งโปรตีนมีปลามีไก่มีไข่ ทุกอย่างมีผักมีไม้ข้าวเราก็มีกินเรา ก็อยู่ได้นะเจ้าถ้าเราปลูกผัก ปลูกผักเหลือเราก็ขายหรือแบ่งปันให้คนอื่นแล้วก็อาจจะมี ไข่ เลี้ยงเป็ดก็เอาไข่นะมาแปรรูปแปรรูปโดยการทำไข่เค็ม มีกล้วยก็เอาทำกล้วยตากไว้ เป็นการถนอมอาหารมีปลาก็เอาทำปลาแดดเดียวไว้บริโภคในครัวเรือนแบ่งปันญาติพี่น้อง ที่ไปมาหากันบ่ได้ ก็เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญ ในเมื่อถ้าเฮาสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้ชุมชนของเฮาเนี่ย ชุมชนของเฮาก็จะปลอด หรือลดอัตราการเสี่ยงของโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย ได้เยอะ และก็จะเข้มแข็งเพราะเฮาดูแลกันเองในชุมชนได้เป็นอย่างดีเจ้า